สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะพี่พี่จ๋าฮานอยสูตรมันรวมเนาะรวมทั้ง4หน่อยนะคะ แอดอาจจะพูดแบบเสียงไม่ไอ้นี่นะคะปะติดปะต่อกันเนาะพี่พี่จ๋าเพิ่งตรวจตื่นมาแล้วก็ตรวจนะคะ ไม่รอดนะคะ รอบ2ของแอด เสียงอาจจะแห้งไปนะคะแต่ก็ยังให้แนวทางพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับ ตัวที่แอดให้ไปเนาะแอดให้เด่นที่4กับ0ไปนะคะ มาดูผลกันในรอบเฉพาะกิจนะคะ201นะคะพี่ๆจ๋า20201นี่ เด่นที่1แอดก็มานะคะ2มา0มา1มานะคะ01ตัวที่แอดเจาะเนาะพี่ๆจ๋าตารางมา3ตัวนะคะส่วนล่าง46เด่นที่4มาแอดเน้นไปที่46เนาะมาตัวที่แอดเน้นตรงๆเลยนะคะสำหรับในรอบเฉพาะกิจมาบนล่างนะคะ ในรอบพิเศษนะคะ237ล่าง15อันนี้แอดก็หลุดไปเนาะ15แอดก็หลุดไปนะคะส่วนในรอบปกตินะคะ576นะคะ576 76มาในตารางเนาะ แอดมี67ที่มาคู่กับ97นะคะมา ในตัวกลับส่วนล่าง35แอดหลุดไปนะคะ ในรอบ VIP นะคะพี่ๆจ๋า074นะคะ0มา7มา4มานะคะแอดมี47มาในตัวกลับเช่นกันนะคะส่วนตารางมา3ตัวนะคะส่วนล่างนะคะ26 26มาในตารางนะคะพี่ๆจ๋า26มาในตารางเนาะแอดก็มีแต่29แบบกลับหัวนะคะอันนี้ก็คือเข้าตารางเนาะ หลุดในรอบพิเศษนะคะพี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะตัวที่แอดจับคู่มา3คู่นะคะ เราไปกันต่อของวันที่4นะคะ วันที่4พฤษภาคม2566นะคะสำหรับฮานอย สำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดเนาะเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ แอดก็มีแนวทางเลขธูปให้ด้วยหลากหลายแนวทางนะคะสนใจแอดได้เลยเนาะ เมื่อวานมาลาวเนาะมาทั้งบนทั้งล่างทั้งเลขทูบเลยนะคะพี่ๆจ๋าฮานอยก็ปังๆเช่นกันนะคะมาสุดซอยเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ตารางตัวเด่นกันไปไวหน่อยเนาะพี่ๆจ๋าแอดพูดนานก็แสบคอนะคะ ตารางตัวเด่นของแอดนะคะก็จะมี5 3 9 9หรือ6นะคะ7 0 2เนาะพี่ๆจ๋าสำหรับตัวเด่นนะคะแอดให้เด่นที่9กับ3ไป เด่นสุดในตารางก็คือ9กับ3แต่ถ้าใครไม่ชอบก็นำตัวอื่นไป วิ่งไปรูดได้นะคะ สำหรับ9นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับ9 9แอดก็จะมี90 91 96 97นะคะส่วน3เนาะ3แอดก็จะมี30 31 32 39นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางในชุดกันกันบ้างถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้สามารถจับในตารางได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับชุดการแอดกันที่5นะคะกันที่5ก็ระหว่าง51 52 53 59นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ตัวที่แอดเน้นกันนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นใน9นะคะแอดเน้นไปที่91 97 30 32ส่วน5นะคะแอดเน้นไปที่52แล้วก็59นะคะอย่าลืมเนาะ9กับ6ตัวเดียวกันนะคะ ถ้าไม่ชอบ96ก็เป็น5 59ก็เป็น56แล้วกันนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ